คุณรู้หรือไม่ว่าเครื่องยนต์สันดาปที่ใหญ่ที่สุดในโลก กินเชื้อเพลิงถึง 250 ตันต่อวัน ใช่ครับ นี่คือ Wärtsilä-Sulzer RTA96C เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จแบบ 2 จังหวะ 14 สูบที่ถูกสร้างมาเพื่อขับเคลื่อนเรือขนส่งสินค้ายักษ์เครื่องยนต์นี้สูงเท่าตึก 4 ชั้น ยาว 16 เมตร และหนักถึง 2,300 ตัน แค่เพลาข้อเหวี่ยงก็หนัก 300 ตันแล้ว และลูกสูบแต่ละตัวหนัก 5 ตัน ด้วยกำลัง 108,920 แรงม้า ที่รอบเครื่องเพียง 102 รอบต่อนาที มันกินน้ำมันเตาหนัก 1,660 แกลลอนต่อชั่วโมง เครื่องยนต์นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด แต่แค่เพิ่มลูกสูบจากรุ่น 12 สูบ เพื่อให้รองรับพลังงานที่เรืออย่างเอมมาเมอร์สต้องการ แต่การเพิ่มลูกสูบไม่ใช่เรื่องง่าย วิศวกรต้องปรับวัสดุของเพลาข้อเหวี่ยงให้ทนแรงบิด และเสริมโครงสร้างให้แข็งแรงพอที่จะรับมือกับความโหดนี้ได้ สร้างครั้งแรกในปี 2006 และติดตั้งบนเรือเอมมาเมอร์สมันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ แต่เป็นผลงานวิศวกรรมที่เปลี่ยนโลกของการขนส่งทางเรือ และราคาของมันสูงถึง 25 ล้านดอลลาร์ คิดว่าคุ้มไหมล่ะ